สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แอมอยู่ที่สถานีชินจูกุค่ะ ทำธุระเสร็จแล้วก็ระหว่างทางกลับบ้านนี่เจอพอดีเลย อิจิรันราเมงนะคะ หรือราเมงข้อสอบที่ทุกคนรู้จักกันดี แต่ที่นี่นะคะจะไม่ใช่ชามกลมๆที่ทุกคนเคยทานค่ะ มันจะเป็นชามสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ นี่ อุ๊ย กำลังลดราคาอยู่เลยค่ะ ร้อยกว่าเยน ตั้งสามสิบบาทเนี่ยค่ะ อืม ต้องจัดกันแล้วค่ะ ไปเข้าไปกันเลยดีกว่า อุ้ย ไม่มีใครอยู่เลย ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอิจิรันราเมงของเราเนี่ยไม่ต้องมีคน เราก็แค่มาที่เครื่องกดตั๋วนะคะ ถ้าใครอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกมันก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็มีรูปภาพให้เลือกด้วยค่ะ พอเลือกได้แล้วนะคะ ก็ใส่เงินเข้าไปค่ะ นี่ขึ้นมาแล้ว ก็เลือกอันที่เราอยากกินอันเมื่อกี้ เสร็จแล้วก็เหลือ ยี่สิบ เยนนะคะ เราก็กด เอ อยู่ตรงไหนเนาะ นี่นี่นี่ กดตรงนี้นะคะ แล้วก็มารับเงินทอนข้างๆค่ะ ทางด้านขวา แล้วก็ตั๋วอาหารทางด้านซ้ายนะคะ เสร็จแล้วก็เข้าไปลุยกันเลยค่ะ แต่ก่อนเข้านะคะ เราก็ต้องเช็คกันก่อนว่าเราจะเข้าไปนั่งตรงไหนนะคะ ตรงป้ายนี้ค่ะ ช่วงนี้คนไม่เยอะนะคะ เขาก็จะเปิดบริการแค่ช่องตรงกลางค่ะ แล้วช่องที่กำลังว่างอยู่นะคะ ก็จะเป็นช่องที่มันมีเขียนตัวสีเขียวๆคันจิขึ้นมาค่ะ ไปเข้าไปกันเลยดีกว่าค่ะแอมก็เลือกที่สุดท้ายเลยค่ะ สบายใจดีชอบหลบมุม <laughs> เราก็ต้องมาเขียนออเดอร์กันก่อนนะคะ ว่าจะเอาอะไร
だし。
จะเอาซุปแบบไหนนะคะ อันแรก เอาธรรมดาละดีแล้ว
มีเดียม เอาธรรมดาไปดีกว่า เยอะๆเลย อาริ นานะ มีเดียม โอเค แล้วอะไรอ่ะ กดอะไรอ่ะ งงไม่ได้มานานมาก เอ๊ะ พุช
はい。
ไม่ต้องคุยกัน นี่ มันก็เป็นอันนี้ดีกว่า ใส่
ค่ะ
お待たせいたしました。ただいま重箱祭りを行っております。枚数に応じてご利用いただけます。
อ่ะใช่
それでは失礼いたします。
ว้าว ถนัด แค่เบอร์เจ็ดก็เผ็ดใช้ได้แล้วเนี่ย คนๆก่อน มีหมูด้วย
それでは少々お待ちくださいませ。失礼いたします。はい、失礼いたします。かしこまりました。それでは少々お待ちくださいませ。失礼いたします。
<laughs>
お待たせます。
ราเมงหมดแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่ากินกันไหมเอ่ย แต่เนี่ยไม่ได้มาทานนานมาก ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่พอ ก็เลยเดี๋ยวว่าจะเติมเส้นหน่อยนะคะ อันนี้ค่ะ เรียกว่าไคดามะ
เราเอา
ตอนแรกก็ว่าจะเอาเส้นแข็งแบบเดิมอะค่ะ แต่ว่าคิดอีกรอบนึง ขอลองเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งกว่า เป็นแบบแข็งนิดนึงนะคะ เอาเลย ไปส่งกันบ้านใหม่ ปิ๊งปอง
はい、前失礼いたします。はい、ありがとうございます。じゃあちょうどいただきます。前失礼いたします。それでは少々お待ちくださいませ。失礼いたします。
ระหว่างรอเส้นนะคะ เราก็มาดูกันดีกว่าว่าบัตรที่เขาให้แลกอะไรได้บ้าง นี่ถ้ามีสองใบได้เส้นเพิ่ม สามใบได้เส้นแล้วก็ได้ชาชูเพิ่มนะคะ ห้าใบกับสิบใบจะได้เป็นเซตกลับบ้านนะคะ สิบห้าใบก็จะได้ราเมงแบบจานกลม ยี่สิบใบเป็นราเมงแบบจานเหลี่ยมค่ะ
はい、失礼いたします。お待たせいたしました。それでは失礼いたします。
เติมเติมเติม
それでは少々お待ちくださいませ。失礼いたします。
หมดอีกแล้วค่ะ นี่หมดรอบสอง แต่รอบนี้ทานไม่ไหวแล้วไม่เพิ่ม เก็บค่ะ เก็บจานให้เขากันดีกว่า
お疲れ様です。
โอ้ยอิ่มจังเลยค่ะ กลับบ้านกันดีกว่า อืม นี่อะไรอ่ะ เก็บ point stamp ในมือถือ อืม ใช้ตัวนี้ ไปกดลงในแอปพลิเคชันในมือถือนะคะ ตรงหน้าจอก็จะได้มาเป็นอย่างนี้ค่ะ สะสมหลายอันก็จะได้เอาไปแลกราเมงฟรีค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้จบกันแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ